สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ
ทุกคนนะ คะ
ไม่สูงค่ะ
ค่ะ
วันนี้น้องพวยหอมมาทำอะไรคะ
เป่าเค้กสามโต
อ้าวเลยวันเกิดแล้วนี่ก็ถึงวันเกิดเกิดแล้วปวดแล้วแหละ
ฝนก็เฮ็ดแทงเลย
ใครบอกนะคะอันนี้เลยวันเกิดแล้วบอกว่าอยากจะจัดวันเกิดอีกนะคะ มันไม่ได้นะคะพวยหอมเลยวันเกิดแล้วนะคะ น้องพวยหอมอายุกี่ปีแล้ว อายุหลายปี
อายุสิบปีนะ
อายุหลายปี
อายุสิบปี
เห็นมือดีๆแล้วเห็นมือดีๆใช่ไหม อายุหลายปี ว้าวนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมพาน้องพวยหอมมาออกกล้องนะคะนางบอกอยากออกกล้องตลอดเลยนะคะแต่ว่า อ่ามันจะออกกล้องบ่อยไม่ได้เนาะถ้าน้องน้องก็ยัง น้องยังเล็กอยู่นะคะก็ยังออกกล้องบ่อยไม่ได้นะคะ และวันนี้นะที่พาน้องมาออกกล้องนะคะเพราะว่ามี พี เอฟ ซี นะคะจากอเมริกาเลยนะคะเป็น พี เอฟ ซี คือว่าเป็นคนไทยนี่แหละนะคะแต่ไปทำงานอยู่ที่อเมริกานะคะและพี่เขาก็บอกว่าเอ่ยชื่อได้นะคะพี่เขาชื่อพี่ชื่อว่าพี่ธงนะคะและ เห็นน้องหอมลงคลิปน้องพวยหอมบ่อยๆเนาะอย่างเช่นในเฟซใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ก็มีบ้างนะคะและพี่ธงก็เห็นแล้วก็ พี่ธงก็เห็นแล้วก็น่าเอ็นดูหรืออะไรแบบนี้นะคะพี่ธงก็เลยอยากรับน้องพวยหอมเป็นลูกบุญธรรมนะคะเพราะว่าพี่ธงนะคะไม่มีลูกนะคะก็เลยเห็นน้องพวยหอม นะคะก็เลยอยากจะเก็บน้องพวยหอมเป็นลูกเลี้ยงอีกหนึ่งคนนะคะเพราะว่าพี่ธงบอกว่าพี่ธงไม่มีลูกนะคะก็เวลาเห็นเห็นเด็กๆหรือน้องอะไรอย่างนี้ก็พี่ธงจะเป็นคนชอบรักเด็กนะคะแล้วก็เห็นน้องพวยหอมแล้วก็คือพี่เขาก็เอ็นดูนะคะก็เลยอ่าบอกว่าจะเอาน้องเป็นลูกบุญธรรมนะคะน้องหอมก็ยินดีเนาะก็คือว่าอ่าคุยกันผ่านทางโทรศัพท์เองนะคะก็พี่เขาก็อยู่ที่อเมริกานะคะและตอนนี้นะคะพี่เขาก็ได้ส่งตังมาให้น้องพวยหอมนะคะเป็นจำนวนเงิน สองพันห้าร้อย บาทนะคะพี่ธงก็บอกว่าอ่าเมื่อวันก่อนเนาะพี่ธงก็ทักมาหาน้องหอมก่อนนะคะเรื่องเรื่องที่เป็นเรื่องของเอ่อเรื่องที่อยากรับน้องพวยหอมเป็นลูกบุญธรรมนะคะก็คุยกันก่อนหน้านั้นแล้วนะคะและทีนี้นะคะเมื่อวันเมื่อวานนี้นะคะพี่ธงก็ เอ่อ เมื่อหลายวันก่อนนะคะพี่ธงก็ได้ทักมาอีกรอบนึงและก็ถามว่าน้องพวยหอมชอบกินทุเรียนไหมนะคะน้องหอมก็บอกว่าน้องพวยหอมกินนะคะกินน้องหอมน้องพวยหอมชอบกินนะคะและเมื่อวานนะคะก็ น้องหอมก็ได้คุยกับพี่ธงอีกรอบนึงนะคะและพี่ธงก็บอกว่าจะส่งตังค์ให้น้องพวยหอมนะคะให้ไปซื้อกินทุเรียนนะคะให้ให้น้องกิน ให้น้องได้กินนะคะเพราะว่าพี่ธงรักและเอ็นดูน้องพวยหอมนะคะและก็ รักเหมือนเป็นลูกคนนึงนะคะรับน้องพวยหอมเป็นลูกบุญธรรมนะคะและตอนนี้นะคะก็ พี่ธงได้ส่งตังค์มาให้น้องพวยหอมเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นจำนวนเงิน สองพันห้าร้อย บาทนะคะน้องหอมก็ได้ไปถอนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เลยนะคะเป็น จำนวนเงิน สองพันห้าร้อย บาทนะคะเป็นแบงค์ร้อยหมดเลยนะคะเพราะน้องหอมเพิ่งไปถอนมานะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะที่ส่งตังมาให้น้องพวยหอมนะคะที่รักและเอ็นดูน้องพวยหอมนะคะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ที่รักน้องพวยหอมนะคะ
ที่ชอบชาวเพื่อขอบคุณนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> น้องอายนะคะยังไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่นะคะแต่ว่าอยู่บ้านนี่คือโอ้โหจะพูดเยอะมากเลยนะคะตอนเวลาน้องหอมถ่ายกล้องทำถ่ายทำคลิปอย่างนี้นะคะน้องก็จะคอยพูดตามตลอดเลยนะคะพูดจนชินแบบว่า เวลาน้องหอมมาสวัสดีค่ะพี่ทุกคนจนชินปากติดปากน้องพวยหอมไปแล้วนะคะเฮตเลยเฮตเลยสวัสดีค่ะพี่ทุกคน
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน
<laughs> นี้นะคะก็ทำให้ติดปากน้องพวยหอมไปแล้วนะคะตอนนี้เนาะก็เดี๋ยวคือถ้าถ้าเป็นจริงข้างนอกคือน้องไม่อายนะคะแต่ในกล้องคืออายมากเลยนะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะก็น้องหอมแต่งตัวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะพาน้องออกไปซื้อทุเรียนนะคะเพราะว่า พี่ เอฟ ซี นะคะก็ถือว่าเป็นพ่อเลี้ยงนะคะ
ผม มะนาวนะคะ
ถือว่าเป็นพ่อเลี้ยงนะคะเพราะว่าพี่ธงนะคะรับน้องพวยหอมเป็นลูกบุญธรรมนะคะก็เลย เรียกเป็นพ่อแล้วกันเนาะเพราะว่าพี่ธงเขาก็รักและเอ็นดูน้องพวยหอมนะคะและ มีอะไรก็พี่ธงบอกว่ามีอะไรก็ทักไปได้อะไรแบบประมาณนี้นะคะเรื่องน้องพวยหอมเนาะก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณอีกทีนะคะเดี๋ยวตอนนี้จะพาน้องพวยหอมออกไปซื้อทุเรียนนะคะเราจะไปซื้อกันที่ท่าเดื่อนะคะในท่าเดื่อก็มีขายอยู่นะคะ ไปหรือยังพวยหอมไปไหม
ไป
ไปดูดิงไหม
ไป
อยากดูดิอยากน้องน้องพวยหอมอยากไปไปดูลิงใช่ไหม นะคะแฮนดิ้งต่อใจ
ให้ยัง
เมื่อเขาถึงเมื่อไหร่เขาถึงเมื่อไหร่เมื่อเตยลิง
เอ้ย
เย้
good good
เดี๋ยวไปดูลิงเนาะโอเคไหม
โอเค
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตอนนี้นะคะเราถึงที่ร้านผลไม้แล้วนะคะแต่ปรากฏว่าทุเรียนหมดนะคะ
แม่ เอานี่
ไปซื้อยังไปซื้อยัง
แม่แม่แม่นั่งเอาเนี่ย
เอาเอาองุ่นเนี่ย บีวิเตอร์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกำซื้อกัน เอาองุ่นเนี่ย
อืม
ถุงนู้ถุง
เอาไหน
เงี้ยใส่อะไรเงี้ยใส่อะไรค่อย ไม่หอมเออเอานั่นน่ะเอานั่นน่ะ อ๋อองุ่นโลนึงห้าสิบเนี่ย ฮะ
แม่
ไปห้าสิบ
นั่งอ๋อนี่เสียง
เอากึ่งแค่นั้นก็เอากึ่งโลก็แล้ว
แนะนำน้ำค่ะ
น้ำหนาวกะ
อันไหนอันนี้
ใส่แท่งเอาใส่
เนี่ย
เออเอาเอานั่นใส่
แม่นี่เสียง
อ๋อเอาแตงเต้าแท่ง แตงเต้าเอาเย้าแตงเต้าเอาเดี๋ยวเอาตังเบี้ยมาเอามะม่วงนี่
นี่นี่น้องหมักเกอ
อันนี้ก็เอาเอาลองกล้องแท่ง
เออ
โลแค่สองขีด
แม่อัน
เออเนี่ย
นี้อันนี้น้อง
ลองกล้องก็หือ
อัน แม่ว่าชื่อใหม่นี่จุ
เอาเอาลองนั่งเดี๋ยวลองกล้องเนี่ย
เออ
อ๋อเออเออ ไหนเต้นนะรถเต้นนะบินนะตั้งนี้ตัวเอาเต้อะ เอาลองกล้องอ่ะ
อืม
อ๋ออ๋อ เอาใส่อย่างนี้ข้างพ้องใส่ถุงอย่างข้างพ้อง อันนี้มันเอาเยอะละอันนี้มันหวานละ
มีภูมิเนี่ยตัว
เอามาเต้นตั้งนี้มาเต้นตั้งนี้มา นี่เอามะม่วง
เออ
ฮะ
ลูกไปสองขีด
ลูกก็หือนะเงิน
อันนี้โลแปดสิบ
อ๋อเออ นี่มันเอาก้าอันนี้กำซุปออกห้อนไหน
ฮะ
อันนี้กำซุปออกห้อนไหนเอามะม่วงกันเนาะ มะม่วงจานเดียว เอาก็เอาอะไรมาเดี๋ยวจะเอามะม่วงไปด้วยนะคะอันนี้เป็นมะม่วงเส่งตะลงนะคะอันนี้เป็นมะม่วงนำมาจากประเทศพม่านะคะ อย่าบีกับคนตั้งนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
บีกับเก้าอย่าบีกับเก้า
ลายหมูเก้า หมูเก้าของเปิ้ล
ซื้อมาซื้อซื้อตะขี้เล็กมากกว่ามันสุกหลีค่อยส้มมันเนี่ย เอาโล่งก็ป้อกันมันสุกหลี
เอาไว้ไหนวันก็ได้นะหนู
เรากินก็เดี๋ยวนั้นเลย
ลูกไป ลูกไปอ่ะ
โล่งอะไรกัน จ่ายเงินเกินห้องมาตื้อลิงนี่ เอาเงินกับจ่ายปี สองร้อยทางตัวนึงเกินทางตัวนึง
วางกี่ลืมมาไหนแม่มา
ไป จ่ายเงิน จ่ายเงินนี่ปี ขอบคุณค่าเนี่ยแหละ ไหนวะ ไปเดี๋ยวเขาดีกันเลยทางนี้ ไปหอมดีกันที่ไรไปเดี๋ยว เขาดีกันอะไร
กับตัวดิ้ง
เตยลิงที่ไหน
ตัวตัวดิ้งที่ไก่ไก่
ว้าวไปเลยไปเตยลิงไป นี้นะคะเราสี่คนก็มาถึงสถานที่ที่มีลิงนะคะน้องพลอยหอมอยากเห็นลิงนะคะวันนี้ก็เลยพาน้องพลอยหอมมาดูลิงนะคะเพราะว่าวันนี้เราไปซื้อผลไม้นะคะที่พี่ FC บอกให้พ่อเลี้ยงของน้องพลอยหอมเนาะคือพี่ธงนะคะพ่อธงนะคะบอกว่าให้น้องให้ให้น้องให้ตังมาให้ไปซื้อกินทุเรียนนะคะปรากฏว่าทุเรียนไม่มีนะคะเราก็เลยได้อย่างอื่นมาแทนนะคะดูมีลองกองนะคะอันนี้น้องเป็นคนจับเองอยากกิน
นั่งนั่งนั่งไปกินอ่ะ
อ่าอ่า แล้วก็จะมีองุ่นนะคะ แล้วก็มีมะม่วงเส่งตะลงนะคะ อันนี้จะเป็นมะม่วงน้องชอบกินกับข้าวนะคะ
อันนี้กันนะ
อันนี้คือจะกินแทนกับเลยนะคะ ปกติ
เอ้ย
ถ้าไม่มีกับข้าวนะคะน้องจะชอบกินข้าวกับมะม่วงนะคะเหมือนคนเฒ่าคนแก่เลยนะคะ
พ่อ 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 พ่อแม่
ชอบกินข้าวกับมะม่วงนะคะ น้องชอบมากนะคะ ก็เลยซื้อติดตู้เย็นไว้ตลอดนะคะมะม่วงอันนี้ ทำไมถึงเอาน้อยจังนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยสุกนะคะ เมื่อวันก่อนได้ไปท่าขี้เหล็กนะคะ
พ่อแม่
ได้ไปท่าขี้เหล็กแล้วก็ซื้อมานะคะ มันไม่ค่อยสุกนะคะ มันก็เลยทำให้เปรี้ยวหน่อยนะคะ และอันนี้ก็ไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะคะ ก็เลยเอาแค่โลเดียวนะคะ มีสี่ลูกนะคะ เพราะว่าทุเรียนมันหมดนะคะ เจ้าของเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้นะคะ เพราะว่ามันเอาข้ามไปไปมามามันยากนะคะ เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์บ้านเมืองก็ไม่ค่อยดีนะคะ และก็ของข้ามไปข้ามมามันยากนะคะ ก็เลยทุเรียนมันก็เลยไม่มีนะคะ ไม่มีขายนะคะ ก็เลยอดเลยนะคะ น้องพวยหอมไม่ได้กินทุเรียนแล้ว น้องพวยหอมไม่ได้กินทุเรียนแล้ว ทุเรียนไม่มีนะคะ และตอนนี้ก็น้องบอกว่าอยากเห็นลิงนะคะ แล้วก็พามาสถานที่ที่มีลิงนะคะ มาถึงที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และก็มีของเล่นหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ น้องอยากไปเล่นมากนะคะ คือตอนนี้ห้ามไว้อยู่นะคะ อยากไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะคะ ใครเมื่ออ่ะใครเมื่อเรียนนะเมื่อตุ้ยลิงกันตั้งอ่ะเมื่อเรียนตั้ง
อืม เรียนนั่นตั้ง
เรียนนั่นตั้ง
อืม
เออเมื่อ
นี่มาเรียนเนาะ
ไปนะคะอยากไปเล่นมากแล้วนะคะ
มันเรียน มาปันเล่นน่ะ
เดี๋ยวจะไปเล่นอ่ะรองเท้าลูกอ๋อ
เดี๋ยวจะอันนี้แหละ
อยากเล่นมากนะคะดูดูดูไม่รอเลย
เย็นเย็นนั่นอยู่อ่ะน่ะ
เพราะว่าอยู่ที่บ้านไม่มีนะคะ ว่าตุ้ยลิงกันดีกามือ ว่าตุ้ยลิงเอากำกันมาเรียนนะ
มา มาเรียนอ่ะ
ว่าตุ้ยลิงกันนะ
แค่ให้ให้เรียนหน่อยอ่ะ
เคยเรียนไหนเอ้าอ๋อ บอกว่าอยากเล่นมากแล้วนะคะ
อะไรนั่นกันเนาะ
ฮัลโหลฮัลโหลโจเต้ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อ่า
โจเนี่ยโจเนี่ย
หันหน้า เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเต้นนานตละ โจเนี่ย ไปดูลิงทางนี้ทางนี้ทางนี้ เร็ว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  น้องอยากเห็นลิงนะคะ เพราะว่าที่ท่าเดื่อที่มีลิงนะคะ ก็จะมีตรงนี้ที่ที่เดียวนะคะ เป็นสถานที่ ที่มานั่งกินชิวๆนะคะ มีลิงสามตัวนะคะ แต่ปีกันเงียบเลยเดี๋ยวก็มันครบมือนะ
เอามือ
นี่นะคะลิง เออสองใครไรลิงอ่ะ
ฮะ
สองใครไรลิง
อะไรอ่ะ
ย้อนหนอ
ย้อน
มาเล่นอะไร มาเล่นเมื่อเฮ้ยนี่อะไร
มาเลยมือคนเท่าเด็ก
ไปแล้ว สองมือมือเอฟก็บีค่อยหอมเนี่ยอะไร
มาเลย แต่เมื่อ
โอ้มันเขียวเยอะ
เฮ้ยแม่แม่
วันนี้ยังวันนี้ยัง
ไอ้เหี้ย
อ่า
มือมันเปลี่ยนมันเฮ็ดเนี่ย
เออ
มาเรียนนั่น
ฮะ
เรียนนั่น
มาแล้วนะคะ ของกินมาแล้วที่สั่งไปนะคะ นี่นะคะ ก็อันนี้จะเป็นชะมะนาวนะคะ และอันนี้จะเป็นกาแฟปั่นนะคะ และอีกแก้วหนึ่งเป็นช็อกโกแลตปั่นนะคะ และอันนี้ก็เป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ ซื้อมาให้น้องๆกิน สั่งมาให้น้องๆกินนะคะ มาไว้เลย มาไว้เลย เฮ้ยหอม
มาเนอะมีมาเนอะ
มือ มา มากินอ่ะรูดทอดกันเลยมา ว้าว มาเร็วๆเลย นี่ช็อกโกแลต อันนี้เป็นช็อกโกแลตของนาง ของนางพวยหอม
นี่
อืม
อ่ะ
กินดูจังหวาน กินดู กินดูสิ อร่อยไหม
นั่งกินนี่
พวยหอมอร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะได้โดดเลยไว้จ้ำ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอือหือ น้องพวยหอมอยากเล่นนานมากแล้วนะคะ เพราะว่าน้องหอมไปขายของเนาะยุ่งงานนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้พาน้องไปไหนนะคะ และวันนี้พาเที่ยวนะคะ น้องมีความสุขมากนะคะ คือจะเล่นอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่สนใจบอกว่าถ่ายกล้องแป๊บนึงถ่ายคลิปแป๊บนึงก็นะคะ ก็ไม่ยอมเลยนะคะ จะเล่นอย่างเดียวเลยนะคะ และน้องหอมก็จะพาน้องพวยหอมออกกล้องบ่อยๆมันก็ไม่ได้นะคะ น้องหอมจะอ่า พูดอย่างนี้เลยนะคะ ว่าทำไมน้องหอมถึงไม่ค่อยเอาน้องหอมน้องพวยหอมออกกล้องนะคะ เพราะว่าน้องนะคะยังเด็กเกินไปนะคะ และก็ออกกล้องบ่อยมันไม่มันไม่ค่อยดีนะคะ เดี๋ยวมันจะผิดกับทาง YouTube ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณ พี่ เอฟ ซี ขอบคุณพ่อธงนะคะที่ ส่งตังมาให้น้องพวยหอมนะคะ และที่รักและเอ็นดูน้องพวยหอมเหมือนเป็นลูกนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะก็เหมือนวันนี้นะคะ น้องก็น้องหอมก็ได้พาน้องพวยหอมนะคะ ว่าจะไปซื้อกินทุเรียนนะคะ แต่ทุเรียน <laughs> มันหมดนะคะ ไม่มีขายแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าคราวหน้านะคะ ถ้าได้ไปท่าขี้เหล็กนะคะ เดี๋ยวไปซื้อท่าขี้เหล็กมากินดีกว่านะคะ เพราะว่าครั้งนี้ที่ท่าเดื่อมันหมดแล้วนะคะ มีสองร้านนะคะ ร้านขายผลไม้นะคะ และหมดทั้งสองร้านเลยนะคะ และเขาก็บอกว่ามันเอามายากนะคะ เพราะว่าทุเรียนต้องเอามาจากประเทศไทยนะคะ ต้องเอามาฝั่งไทยนะคะ และทีนี้มันเอาไปมันเอาข้ามไปไปมามามันยากนะคะ ก็เลยเขาบอกว่าไม่ได้เอามาขายแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าน้องหอมได้ไปท่าขี้เหล็กอีกค่อยซื้อท่าขี้เหล็กมากินละกันนะคะพ่อธงนะคะ <laughs> ขอบคุณพ่อธงมากเลยนะคะ ขอบคุณอีกทีนะคะ ขอให้เรื่องงานเรื่องเงินของพ่อธงนะคะ ขอให้ราบรื่นนะคะ ขอให้เงินทองไหลมาเทมาหาพ่อธงเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ในสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ น้องหอมก็แค่พาน้องๆนะคะ มาเที่ยวกันเฉยๆนะคะ และ พ่อธงพ่อธงก็ได้ฝากตังมาบอกให้ไปซื้อกินทุเรียนนะคะ ก็เลยถือโอกาสออกมาซื้อทุเรียนแล้วก็พาน้องๆมาเที่ยววันเดียวกันเลยนะคะ ขอบคุณอีกทีนะคะก็สำหรับคลิปนี้เนาะน้องหอมก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ และไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ